การทำงานกับพี่โคดี้มีความยากตรงไหนง่ายตรงไหนฮะ
เอ อืม
พี่โค้ดเป็นคนทำงานหนักมาก
อืม
มาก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 เลยค่ะ
<laughs> เอ๊ะหลายมากจังเลยนะ
ไม่ความความยากของของการทำงานกับพี่โค้ดคือ
อืม
ปริมต้องต้องตามพี่โค้ดให้ทันต้องตาม
ต้องเออ
ครับ
จังหวะเขาให้ทัน
เหรอ
เออให้พูด
บางทีเขาคิดไปแบบสามสี่
เขาเร็วเขาเร็วมากใช่ค่ะ
ห้าไปแล้วใช่ไหม
อ่า
เขาจะแบบ
เอ้ยเหรอ ปกติพี่โค้ดเร็วเหรอ แล้วตอนนั้นเนี่ยมูลค่าของการขายในรายการอ่ะอย่างเนี้ยร้านตู้เย็นนอนบ้านเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถือว่าเทียบกับสื่ออื่นๆอ่ะ มันถือว่าเป็นได้ได้เงินเยอะไหมลูกค้าจ่ายเยอะไหม ใต้โต๊ะทำงาน เทิร์นโปร คุณปริม AE จาก Good Day ครับ
ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณปริม
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดี
จุดเริ่มต้นก่อนดีกว่า
อืม
คุณปริมจบจากที่ไหนยังไงมาครับ
จบจากคณะสังคมวิทยาและมนุษยวิทยามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ
ธรรมศาสตร์เหรอ
ใช่ค่ะธรรมศาสตร์ค่ะ
เอ๊ะเด็กสังวิทย์
ส่วนใหญ่เด็กสังวิทย์เขาเขาจบไปทำอะไรกัน
กัน
เออ
ส่วนใหญ่เขาจบไปเป็นแอร์ค่ะ
เดี๋ยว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 
เป็นแอร์ทุกคณะไปเป็นได้หมด
อ่ะอ่ะ
ก็ไม่เกี่ยวกับเออ
ไม่เกี่ยวใช่แต่ว่าคือ
ถ้าสั่งวิทย์ตรงๆอ่ะ
พี่รุ่นพี่ในคณะถ้าตรงๆก็เป็นอาจารย์คณะเป็นคุณครูเป็นนักวิจัย
อืม เอาส่วนใหญ่ไปเป็นนัก
อ่านักวิจัยแต่
ใช่ค่ะเป็นนักวิจัย
วิจัย
ก็วิจัยเรื่องของคน ส่วนใหญ่จะอยู่ที่มนุษย์
ใช่ค่ะเรียนรู้ มนุษย์เรียนรู้สังคม
อ่าพอมันสังคมอ่ะ
อ่
ใช่ค่ะ
อืม
าโอเค แต่ว่าทางหนึ่งก็คืออ่ะไปเป็นแอร์แล้วก็แต่ทำไมปริมถึงมาสาย
ไปเป็นแอร์บ้าง
AE
แต่แรกเลยไหมอะครับ
ไม่ใช่ค่ะเป็นอาชีพที่สองค่ะ
งานแรกคืออะไร
งานแรกเป็น activity leader เป็นเหมือนแค่
ตามออฟฟิศอย่างเงี้ยเหรอ
เป็นเหมือนคุณครูสอนพัฒนาการเด็ก
อ๋อเด็ก
จริงไหม
ใช่
เลย
เนี่ย
จริงค่ะที่ที่แล็กเก็ตไม่แน่ใจพี่เผือกพี่ภูรู้จักไหมที่ชื่อว่าจิมบุรี
อ๋อรู้จักรู้จัก
จิมบุรีเออ
อ๋ออยู่ที่แล็กเก็ตตรงนี้
ใช่ใช่ใช่ ใช่แล้วเป็น
ไปทำอะไรเป็นจิมบุรีเป็นครูเหรอ
เป็นครูใช่ค่ะก็จบมาก็เป็นครูเพราะว่าตอนนั้นอยากสมัครแอร์ของ
ว้าว
ครับ
สายการบินตะวันออกกลางแต่ว่าเขาอะยังไม่เปิดปิมก็เลยอะ
อืม
เออ
ทำอันนี้ก่อนก็ได้เพราะว่าหนึ่งก็คืออยู่กับคุณพ่อคุณแม่แล้วต้องสอนเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดก็เลย
อืม
อืม
เออรู้สึกได้ฝึกภาษาไปด้วยก็ทำรอใช่ทำรอไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะทำได้หนึ่งปีปุ๊บก็รู้สึกว่าอะอยากลองเปลี่ยน
ภาษาอังกฤษได้อยู่แล้ว อืม
อืม
ก็ลาออกมาเพื่อเพื่อรอรอสมัครแอร์นี่แหละค่ะแต่ว่าระหว่างนั้น
ครับ
อ๋อ
เขาก็ยังไม่เปิดอีก
อืม
อืม
ก็เลย
จังหวะไม่ได้สักที
หางานใหม่แต่ว่าหาใกล้ๆ location เดิมเพราะขี้เกียจเปลี่ยนสภาพแวดล้อม
โอ้ โอ้ก็คือตึกแล็กเก็ต
อ๋อ คือตอนนั้นย้ายมาแล็กเก็ตแล้ว กูเดย์
ใช่ใช่
อ่
อ๋อโอเค
ค่ะก็คือ
า
ที่จิมบุรีอ่ะอยู่แล็กเก็ตที่เป็นสตูดิโอพอดแคสต์
ฮะ
อ่
ครับ
แล้วอ่ากู๊ดเดย์ก็อยู่ตึกข้างๆกัน
า
อืม
ปิมก็เลยอ่ะเปลี่ยนงานเราเปลี่ยนแค่แบบวิธีการทำงานเพื่อนร่วมงานสภาพแวดล้อมของเหมือนเดิม
อืม อืม
ไปสอนปีนผาก่อนอยู่ในแล็กเก็ตก่อน
ก็เลยแบบอ่ะสมัครที่นี่แล้วก็เหมือนอ่านแบบ
เออ
job description ต่างๆของ
ครับ
AE ด้วยแล้วรู้สึกว่าเอ้ยเราน่าจะทำได้ก็เลยสมัครเลยใช่ค่ะ
น่าจะได้นะ อ่า
สมัครแล้วได้เลยไหมตอนนั้น
ได้เลยค่ะ
โดยที่ไม่มีประสบการณ์ด้าน AE ด้วย
อืม
ใช่
เออแล้วทำไมเขาถึงคิดว่าทำไมเขาถึงรับทั้งทั้งที่เราไม่มีประสบการณ์และไม่ได้เรียนมาด้วย
ค่ะ
ไม่เป็นครูเด็กมาด้วยไม่เกี่ยวกันเลยเนาะ
เคย ใช่ค่ะเคยถามพี่โค้ดเหมือนกันค่ะ
เออ
พี่โค้ดก็แบบเกือบจะไม่ได้รับแล้วเหมือนกัน
ใช่เพราะมันคนละ
อืม
เกือบ ใช่ใช่เกือบจะไม่ได้รับ
ทางอืม
แต่ว่าเหมือนพี่โค้ดรู้สึกว่า น้องพี่โค้ดพูดกับพี่อิงนะคะ ว่าน้องคนนี้น่าจะช่วยเราอะไรสักอย่างในอนาคตได้
อืม
น่าจะ support ได
ครับ
้
โอ้โ
ครับ
ก็เลยเหมือนก็เลย
ห sense ว่ะเหมือนเป็น sense
อืม
ใช่
จากการสัมภาษณ์ด้วยไหม
ใช่ค่ะ
สัมภาษณ์พี่โค้ชเลย
พี่เขาสัมภาษณ์เองค่ะ ใช่
ช่วงนั้นน่ะเนาะอาจจะแบบ
แต่ว่าด้วยความที่จิตความเป็นครูความคล่องในการพูด
เออ เออ เป็นไปได้
การสื่อสาร
ภาษาอังกฤษได้
ภาษา
อื
ก็เลยก็เลย
อังกฤษได้
ม
ได้
จนถึงวันนี้เนี่ยเป็น AE ที่ Goodday มาเท่าไหร่ละ
ห้าปีแล้วค่ะ
เฮ้ย
นานมาก
แป๊บเดียวเองเนาะ
จริงเหรอ
เหมือนเรียนมหาลัยเลย
อ
เออห้าปีแล้
นานมาก
ืม
วอะ โอ้โห
ใช่ค่ะ ก่อนโควิดค่ะก็เข้ามาตอนปี
อืมอืม
สองพันสิบเก้า แล้วก็ยาวจนถึงทุกวันนี้
อืม ตอนที่ปริมเริ่มงานตอนนั้นสื่อหลักๆที่เขาขายกันเป็นอะไรยังไม่ใช่ออนไลน์ไหมหรือว่า
ยังไม่ได้ออนไลน์ขนาดนั้น แต่ว่าตอนนั้นออนไลน์บูมแล้ว
เริ่มบูมแล้ว
อืมมาแล้ว
ใช่ค่ะบูมแล้ว
อ่า
รายการที่บูมก็คือล้างตู้เย็นของพี่เบนชลา
อ่
อา
ทิศ
าอ่า
มี
ครับ
อ่า
นอนบ้านเพื่อน พี่ตู่พี่
เออ
อ่าอ๋อไม่ใช่ออนไลน์แล้วยุคออนไลน์แล้ว
ว่านพี่ทอมมี ว่านไปเรื่อยอะไรเงี้ยของพี่ว่านใช่ค่ะ
แรก ๆแรก
อืมอืมอืม
บูมแล้วค่ะ
ๆ ครับ
แล้วปริมได้ดูแลรายการไหนก่อนช่วงนั้นขายให้กับรายการไหนหรือว่าอะไรยังไง
อืม
ช่วงแรก ๆ เลยจะยังไม่ได้เหมือนไม่ได้ขายไม่ได้คุยกับลูกค้าตรง
อืม
ครับ
ก็เหมือนเป็นพี่อิงคุยกับลูกค้าก่อน รับลูกค้ามาก่อน
อืม
แล้วหลังจากนั้นเรา
อืม
พิงก็แฟนพี่โค้ดนี่แหละ
ใช่ แล้วเราก็แบบไปออกกองไปเหมือนแบบ
อืม
observe ก่อนค่ะว่าแบบวิธีการออกกองเป็นยังไงต้อง
ครับ
อืม
ไปเรียนรู้
ทำงานยังไงบ้างใช่ไปเรื่อยๆก่อน
อืม
แล้วพอหลังจากนั้นนะคะก็ก็เริ่มมาเริ่มดูช่อง Goodday Official เลย
ครับ
อืม
แบบนั้น
คนพอจะรู้จัก Goodday อยู่แล้วด้วยตอนนั้นน่ะ
ใช่ค่ะ
อืมอืม
เป็นความโชคดีมากๆ
แต่มันก็ยังคงไม่ได้ โฟลว์ เท่าปัจจุบันนี้เปล่า ตอนนั้นมันก็ถือว่าเป็นยุคเริ่มต้นเหมือนกัน
ขายยากไหม
เออยากง่ายขนาดไหนอะ?
อุ๊ยปิมว่า ตอนนั้นง่ายกว่าตอนนี้นะคะ
ง่ายกว่าอืม
จริงเปล่าอ๋อเพราะช่องมันน้อยกว่า
ง่ายกว่าเพราะใช่ใช่เพราะสมัยก่อนเหมือนแบบ creator หรือยูทูบเบอร์มันยังไม่ได้เยอะ
เออว่ะใช่ อืม
แล้วก็ถ้าเกิดช่วงที่มีอะแต่ละช่องเขาก็จะ character แบบแตกต่างกันไปเลยแบบชัดมากอะไรเงี้ย
อา ชัดอยู่ คือถ้าลูกค้าคิดจะมาลงออนไลน์ มันก็จะมีไม่กี่เจ้า
ใช่ค่ะแต่ตอนเนี้ย
อ่า
ยากแบบยากมาก ตั้งแต่ช่วงโควิดอะปิมว่ายากสุด เพราะว่ามันมี TikTok เข้ามา แ
อื
อ
ล้วเป็นแพลตฟอร์มที่
ม
า
แบบ creator เยอะมากแบบมากแล้วมาไวด้วยแบบทำคอนเท
อืมอืมอืม
เอาแค่ลูกค้าติดต่อมานะ
นต์ได้เร็ว
คุณโบ เดี๋ยวจะมีลงช่องทางนู้นนี้นั่น คิดยากเหมือนกันเนาะ บวก TikTok บวกอันนู้นไม่มีอันนั้นไม่มีอันเนี้ยโอ้โฮ
อืม ถูก บางทีเราคิดเองไม่ได้หรอกใช่
งงไปหมดเลยอะ
ใช่ค่ะเยอะเยอะช่วงนี้ยากกว่า
งงงง
รายละเอียดเยอะมาก
ค่ะ
อืมแล้วตอนนั้นเนี่ยมูลค่าของการขายในรายการอ่ะอย่างเนี้ยร้านตู้เย็นนอนบ้านเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยถือว่าเทียบกับสื่ออื่นๆอ่ะมันถือว่าเป็นได้ได้เงินเยอะไหมลูกค้าจ่ายเยอะไหม
อืม
แล้วแต่งานค่ะพี่เผือกเพราะว่าแต่ละงานมันก็จะมี
อืม
requirement ที่ไม่เหมือนกัน
อืม
เจ้านี้อาจจะขอแบบไม่ได้ hard sell มาก
อ
ครับ
ก็จะอีก budget หนึ่ง
่าอีกราคาหนึ่ง
เจ้านี้ขอแบบ hard sell มาก ก็จะอีก
ทุ่มหน่อย
budget หนึ่งใช่
อ่า
มันก็จะแตกต่างกันไป
แต่ก็ถือว่าเป็นยุคที่สินค้าต่างๆเริ่มใช้เงินกับออนไลน์แล้วถูกปะ
ใช่ค่ะ
อ่
อื
เริ่มโปรโมทเยอะมากขึ้นเรื่
า โอเ
ม
อยๆ
ค
เขาบอกว่าพี่โค้ดเคยบอกว่า AE เนี่ยไม่ต้องเดินขายแค่รอรับโทรศัพท์อย่างเดียวก็ไม่ทันแล้ว ทุกวันนี้มันยังได้อย่างนั้นไหมครับ
สมัยนั้นนะใช่ไหม
สมัยนั้นนี่คือสมัยนั้น
ถ้าสมถ้าสมัยนั้นใช่ค่ะ ไม่ทัน
เหรอ
ไม่ต้องไม่ต้องเดินเลยเหรอฮะ ไม่ต้องเข้าหาลูกค้าเลยเหรอ
ไม่ได้ใช่ไม่ได้ไปที่ออฟฟิศใช่ค่ะ
รับสายพอ
เพราะพี่ปิมอะเคย meeting เจ้าหนึ่งเหมือนแบบ meeting กับลูกค้าอยู่หนึ่งชั่วโมง
ครับ
แล้วปิมไม่ได้รับโทรศัพท์
อืม
กลับมาเปิดอีกทีสิบห้าสายแบบสิบห้า missed call
โห
อืมอืม
คือถ้าเป็นสมัยนั้นนะคะ สมัยนั้น
อืมอืม
ลูกค้าทั้งนั้นเงินทั้งนั้นเลยนะ
ใช่ใช่ก็ต้องแบบเหมือนรีบโทรกลับไป
อืมที่อยากจะซื้ออ่ะ
โควิด
แต่พอโควิดมาปุ๊บเนี่ย
โควิด
สถานการณ์เปลี่ยน
อืม
อืม
เราอะติดต่อลูกค้าใช่ค่ะ
เดินหาละ
ติดต่อลูกค้าไป
อ๋อ เวลาที่เราต้องติดเป็นฝ่ายเข้าหาลูกค้าเองเนี้ยขั้นตอนมันมียังไงบ้างเราจะได้เบอร์มาได้ยัง
ค่ะ
อืมอืม
ไงอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ปิมแบบ search Google เลยค่ะ
อืม
เหมือนแบบเราคิดสมมติว่าถ้าพี่มีรายการใหม่ขึ้นมาปิมคิดว่า product อะไรที่จะเหมาะกับรายการพี่
ครับ
ปิมก็
อืม
นั่งดูว่าแบบ
list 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 เลยอ่า
list แล้วก็ search แล้วก็ติดต่อ marketing บริษัทเขาไปเลย
อืม
ครับ
ว่าแบบโอเคขอติดต่อฝ่าย
ขอเข้าไปเองเลย
marketing หน่อย อยากจะนำเสนอ credential อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
การทำงานกับพี่โคดี้มีความยากตรงไหนง่ายตรงไหนฮะ
เอ อืม
พี่โค้ดเป็นคนทำงานหนักมาก
อืม
มาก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 เลยค่ะ
<laughs> เอ๊ะมันหลายมากจังเลยนะ
ไม่ความความยากของของการทำงานกับพี่โค้ดคือ
อืม
ปริมต้องต้องตามพี่โค้ดให้ทันต้องตาม
ต้องเออ
ครับ
จังหวะเขาให้ทัน
เหรอ
เออใช่พูด
บางทีเขาคิดไปแบบสามสี่ห้าไปแล้วใช่ไหม
เขาเร็วเขาเร็วมากใช่ค่ะเขาจะแบบ
อ่า เอ้ยเหรอปกติพี่โค้ดเร็วเหรอ
เร็วในแง่ของไอเดียหรือคำพูด
เหรอ เอ๊ะทำไมรายการเรามันปีหนึ่งแล้วนะมัน
<laughs> มันบาง เขาคิดข้ามไปแล้วไงอาจจะ
อ๋อเขาเตรียม
โอเคจะแบบ
ข้ามช็อตไปแล้ว
การ
ใช่
เออ
อ๋อ
คือเขาเขาคิดเร็ว
ข้ามไปแล้ว
เขาพูดเร็ว แล้วเขาก็
อืม <laughs> พูดเร็ว
ทำเร็ว มาก
<laughs> เออ
ชอบ ชอบคำว่าพูดเร็ว
เนี่ย อ่าเลยก็ได้อ่ะนะอ่ะ
ๆใช่ก็
ทำเร็ว
ทำเร็ว คือถ้าถ้าสมมติว่าวันนี้อาจ
ทำเร็ว
action เลย
สมมติว่าโทรหาปีว่าพี่อยากได้อย่างนี้อย่างนี้พรุ่งนี้ต้อง
ครับ อืม
อ
ต้องให้เขาเห็น
ต้องแบบ
ื
ละ
มีอะไรอัปเดตแล้วนะ
ม
ต้องเห็นแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าอ่าอ่านี่คือความความยาก
ครับ
ในการทำงานความง่ายล่ะโค้ชมีมุมง่ายยังไงบ้างอืมถ้าเราจับทางได้แล้วความง่ายกับพี่โค้ชเป็นยังไง
ความง่ายกับพี่โค้ด ปิมว่าพี่โค้ดเป็นคน
สื่อสารง่ายไหม
เป็นคนมีเหตุผล
อืม
อืม
มากๆอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
พอเขาเป็นคนมีเหตุผลปุ๊บก็เลยคุยคุยงานกันได้ได้ง่ายอะไรได้ไม่ได้
ครับ อืม
ถ้าคุยด้วยเหตุผลก็คือ
ชัดเจน
จบเข้าใจกันทำงาน
อืม
ครับ
ต่อได้อะไรเงี้ยค่ะแต่
อ่า
speed แกก็ต้องต้องเร็วในความมีเหตุผลนั้น
ครับ
speed เราก็ต้องตามแกไปให้ทันด้วย
อืม งั้นแสดงว่าการขายของปริมคือขายในฐานะช่องหรือว่าขายในฐานะรายการแต่ละรายการเวลาไปขายงาน
ของปิมจะควบคู่กันไปค่ะปิมปิมจะไม่ได้ขายรายการใดรายการหนึ่งเป็นพิเศษ
อืม อืม
แต่ปิมจะขายทั้งบริษัทภาพรวมไปด้วยกัน
ก็คือ Goodday Official สมมุติ
Good Day Official Goodday Podcast เกษียณสำราญแล้วก็ถ้าในอนาคตกำลังมีช่องใหม่อยู่ก็คือ
ด้วย อ่า
Good to Speak อันนี้ก็
ครับ
อืม
ก็จะไปด้วยกันทั้งหมด
อ๋อเดี๋ยวเขาจะไปรวมกันช่องนั้นเหรอ
ใช่ เดี๋ยวจะมีช่องช่องใหม่เพิ่มขึ้นมา Good
อ๋อเหร
อ่า
to Speak ใช่ค่ะ ก็คือเหมือนปิมก็จะขายเป็นภาพรวมไปอะไรอย่างเงี้ย
องานนี้แหละอืมอืม
หรือถ้าเกิดสมมติว่าลูกค้าติดต่อเสือร้องไห้มาฝั่งปิมบ้าง แล้วปิมให้คำตอบได้
ครับ
ปิมก็จะจะตอบจะขายไปก่อนอะไร
อืมอืม
อืม
เงี้ยค่ะ แล้วพอ process ที่ลูกค้า confirm ทำงานกันแล้ว แล้วก็ค่อยกระจายไปตาม AE แต่ละช่องแต่ละคน
อืม
โอ
คือช่องนี้เอาจริง
้
Good Day โตเร็วมากจริงเหมือนกันเนาะหมายถึงว่าเราได้เห็นการเติบโตในเรื่องการขยายช่องขยายรายการแบบเรื่อยๆเลยอะ
อ๋อ ใช่เออเออเอ้ยอย่าง
ใช่ค่ะ
มีทุกปีอะ
Good to Speak นี่มันจะต่างจาก Goodday Podcast ยังไงเราเรารู้ยัง
ยังไม่ได้รู้แผนพี่โค้ดแบบ
แต่น่าจะมี spin ออกไปแน่
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เหรอ
แต่ แต่มีแน่ๆค่ะ
ๆเราดูแลลูกค้าที่มีอยู่ในในมือเรายังไง
ส่วนใหญ่ของทาง คือปิมต้องบอกก่อนว่า AE Goodday เราจะไม่ได้เหมือนแบบ
เซลล์
เป็นแบบนั้น เป็นแบบเซลล์ที่ต้องเหมือน
อ่า
contact กับลูกค้าแบบไปนัดทานข้าวบ้าง
อืม อ่า
ไม่ไม่
ส่งของขวัญ
นัดทานข้
ไม่มีอ๋อเหร
ไม่ได้ไม่ได้
าว
อ
มีแบบนั้นใช่ค่ะ
อ่า
ส่วนใหญ่ก็คือแบบอาจจะปีใหม่อาจจะ message ไปหน่อยว่า เออ Happy New Year นะคะ
อื
ขอให้มีความสุขมากๆ
มๆๆ
นู่นนี่นั่น แล้วก็อาจจะมีของขวัญปีใหม่จากทางออฟฟิศ
อ่า
ครับ
ที่ ที่ส่งไปกับทุกๆเจ้าทั้งแบบเอเจนซี่ใช่เป็นแบบ official ไป
ก็เป็น official อยู่แล้วอ่า
อือๆๆ
เลยอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อโอเคก็แล้วที่เขาบอกว่า AE ต้องพร้อมรับโทรศัพท์ยี่สิบสี่ชั่วโมงปริมเป็นวิธีนั้นไหม
เป็นบางช่วงค่ะ
อืม
เป็นช่วงที่แบบเรารู้อยู่แล้วว่าเรารับงานนี้มาแล้วเรา commit กับเขาว่าเราต้องทำงานด่วน
อืม
อืม
งานหนัก อันนั้นนะปิมจะต้องเตรียมให้เป็นแบบนั้น
เตรียมตัว ครับ
อืมอืมอาจจะต้องมีการโดนโทรตามกลางดึกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ ใช่ใช่เหมือนรู้อยู่แล้วว่าจะต้องเจอสถานการณ์นี้
อืม แต่ไม่ใช่ทุกงาน
ไม่ใช่ทุกงานค่ะ
อืมๆ
มีไม่รับโทรศัพท์บ้างไหม
ถ้าเกิดสมมุติว่าไม่ได้ไม่ได้เตรียมเตรียมตัวว่าจะเป็นงานด่วนนะคะ
อืม
ครับ
หลังห้าทุ่มก็อาจจะไม่ได้รับ
โอเค
อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยโทรกลับ
ใช่ ใช่ แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าห้าทุ่มแล้ว แล้วยังอยู่ออฟฟิศอยู่ยังประชุมอยู่ก็รับค่ะ <laughs> ถ้า
อืม
อาถถ้ารับได้ก็รับ
โทรมาก็รับ รับได้ก็รับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
โอเค ดูเหมือนชีวิต AE จะค่อนข้างที่จะเหน็ดเหนื่อยแล้วก็เสียจิตอยู่พอสมควร
<chuckles>
ในมุมดีของการเป็น AE คืออะไร
ข้อดี
สำหรับปิมปิมว่ามันสนุกอะค่ะ มันได้เจองานที่มันแบบหลากหลายรูปแบบ
อื
มันมันแต่เราคือด้วยความที่
ม
Goodday ทำหลายอย่างมาก ไม่ใช่แค่รายการออนไลน์อย่างเดียว
อืม อืม
เดี๋ยวทำโฆษณาบ้างทำเอ็มวีบ้างทำซีรีส์ละครอะไรอย่างเงี้ย
มีหลายพาร์ตอืม
ปิมก็รู้สึกว่าพอเป็น AE เราได้เจอกับหลายๆ part
อืม
อืม
มันก็เลยเป็นความสนุก
ครับ
ของการทำงานนี้ของการทำงาน AE
อืม
อืม
ธรรมชาติของ AE มันจะเป็นเอ่อคุณต้องเลือกฝั่งว่าเอาคุณเป็นคน Good Day นั่นแหละ
ค่ะ
อืม
แต่จะออกตัวแทน Good Day มากก็เสียลูกค้าเข้าข้างลูกค้าไอ้เจนก็โมโหอีก
อา ก็ ทีมก็ไม่โอเค
เออปริมวางวาง balance ตัวเองยังไง
ยากจัง
หนู หนู
ฝั่งไหนฝั่งไหน
หนูใช้คำเดิมเลยค่ะ go with the flow
อ๋
อืม
ไม่หนูไม่
อ
ไม่ take side ใดๆทั้ง
อ
เออไร้กระบ
สิ้น
า
วนท่า
ใช่ค่ะ เอาเหตุผล
เอาเอาความถูกต้อง
อ่า
ใช่สมมติว่าแบบพี่เผือกเป็นลูกค้ามาพี่เผือก
อา
อ่า
บอกอยากได้สิบอย่างนี้หนูก็
สิบอย่าง
อืม
อ่ะ
ปริมมาจัดการ
ดูก่อนซิว่าสิบอย่างเนี้ย เอาไปส่งให้พี่โบที่เป็นครีเอทีฟเนี่ยพี่โบจะ
อืม
อืม
วีดกลับมาไหม
อ่าอ่าอ่าลองส่งก่อนไหมสิบอย่างลองส่งก่อนไหม
<chuckles>
ไม่ค่ะ
เราประเมินเองก่อน
ประเมินก่อนประเมินก่อนว่า ถ้าเกิดสมมติสิบอย่างเนี้ย เอาไปให้ครีเอทีฟดูอะตามสไตล์รายการตามรูปแบบรายการมันน่าจะได้สักกี่อย่าง
อืม อืมอืม
อืม
อ่าอาจจะได้แบบสักอ่าห้าอย่างก็บอกว่าก็
อืม อืมสมมติ
ครับ
จะปรึกษาพี่โบพี่โบลูกแบบลูกค้าบอกมาอย่างนี้
ห้าอ่ะ
ขอทำประมาณนี้ได้ไหมเพิ่มอีกห้าอย่างพี่โบบอกว่าโอเคโอเคปุ๊บพี่ก็
อืม อา อา
เอ้ยแล้วถ้าเกิดมีอันนี้ใช่ถ้าเกิดสมมติพี่บอกว่าได้ได้ได้พี่ก็
คอยดูหน้ามันก่อนอา อา
อุ้ยแล้วถ้าเกิดแล้วก็ค่อยๆหยอด
เติม
เขาให้หก
หยอดเนี่ย
เติมเติม
เจ็ดแปดเงี้ยเหรอ
<laughs> ใช่ค่ะ
อ๋ออย่าเผลอปริมมันแอบขายมา
ใช่ค่อยๆหยอดนิดนึงแต่ถ้าเกิดสมมติว่าแบบเอ้ยอันนี้ไม่ได้จริงๆอ๋อโอเคโอเคถือว่าถามให้แล้วคุย
เออๆๆ
อ่า
รู้ตัวอีกที เจ็ด บีป แล้วนะ ใช่ไหม มันมาไม่รู้ตัวด้วย <chuckles>
ก็เลยจะแบบไปบอกลูกค้าว่าโอเคมันอาจจะไม่ได้เพราะอย่างนี้นะคะอะไรเงี้ยแต่ปิมคิดว่าลูกค้าส่วนใหญ่อะน่ารักมากๆคือ
อืมอืม
อืม
คือเขาซื้อรายการเราเพราะเขาเข้าใจ
ครับ
สไตล์รายการ
อืม
ครับ
signature ทุกอย่างของรายการหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อืมเราทำยังไงให้ Good Day ยังยังเนื้อหอมยังแบบหอมหอมสำหรับลูกค้าอยู่
เราต้องคิดรายการหรือไอเดียใหม่ไปไปเสนอลูกค้าตลอดค่ะ
ครับ อืม
อ๋อใช่งั้นก็แปลว่าทีมฝั่ง production ก็ต้องทำงานหนักเหมือนกัน พี่โคดดี้เองครีเอทีฟเอง
ใช่ใช่ พี่โค้ชหรือครีเอทีฟทั้งหมดที่พี่เผือกเคยเจอเจนหรือใครใดๆก็ตาม
อืม
ครับ
ทุกคนต้องคิดรายการใหม่ตลอด
อืม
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 หรือถ้าไม่คิดรายการใหม่ต้องเปลี่ยนกิมมิคของรายการเพื่อให้ทันกับสิ่งที่คนชอบนะตอนนั้น
อืม อื
ครับ
แล้วปิมก็พอได้เหมือนพี่เขาบอกโอเค
ม
stat ตอนนี้เราจะเหมือนประชุม stat กันทุกเดือนนะคะว่า stat ตอนนี้เป็นแบบนี้แล้วนะ
อืม
คนดูมากน้อยขนาดไหนรายการนี้ในเดือนนี้มีลูกค้ามากน้อยขนาดไหนอ่ะ
อืม
ครับ
แล้วก็มาคุยกันว่าทำไมถึงเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงอาจจะยังไม่มีลูกค้าทำไมถึงตัวเลขถึง
อืม
drop ลงมาคุยกันเสร็จปุ๊บถ้าเราจะต้องเปลี่ยนกิมมิครายการเราจะประชุมกันแล้วก็เปลี่ยนเหมือน
อืม
อืม
หาความสนุกใหม่
ครับ
อืม
แล้วก็ทำ proposal ใหม่
อืม
ขายลูกค้าใหม่ทันที
คนที่จะมาเป็น AE อ่ะน้องๆที่จบมาอ่ะเรารู้แล้วว่าจบไม่ตรงสายไม่เป็นไรเนาะ
ครับ อืม
ค่ะ
แต่สิ่งที่จำเป็นแล้วก็อยากให้น้องๆเขาเตรียมตัวยังไงบ้าง
ปิมว่าคนที่จะเป็น AE ทุกคนน่าจะต้องเป็นคนที่มีความอดทน
อืม
มีเอ่อมีความรอบคอบ
ครับ
รอบคอบ
แล้วก็ค่อนข้างมีสติค่ะ
อืม
อืม
เพราะมันต้องรับสารหลายๆเรื่องที่แบบอาจจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตลอดเวลาแล้วเราก็ต้องจำให้ได้ว่าเราคุยอะไรกับใครไปบ้าง
เป็นคนทำหลาย ๆอย่างพร้อมกันพอได้ด้วยนะอืม
ใช่ต้อง multitask ประมาณหนึ่งค่ะ
ครับ
อืม แล้วก็สุดท้ายถ้าใครอยากจะซื้อ ตอนนี้
เออ ช่องทางหน่อย
ลูกคงลูกค้าดูอยู่จะติดต่อ Good Day ได้ทางไหนฮะ
ติดต่อปิมได้ที่เบอร์หรืออีเมลที่อยู่ในช่องทางของ Good Day ทุกช่องทางเลยค่ะไม่
อืม
โอเค
ว่าจะเป็น Facebook Goodday Official YouTube
ครับ
อืม
Goodday Official ค่ะหรือในเพจทุกเพจก็จะมีเบอร์ปิมอยู่ค่ะ
อืม ครับ
วันนี้อาจจะมาทำงานกับปริมก็ได้ใครจะไปรู้นะครับวันนี้ขอบคุณปริมมากนะ
ครับ โอเค
ค่ะ
ขอบคุณคร
ครับขอบคุณคั
ขอบคุณค่ะ
บขอบคุณครับ
รับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ใต้โต๊ะทำงาน เทิร์นโปร